เพิ่งมาเมื่อกี้เนี้ย
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น เด็กแว้นเด็กแว้น
ฮัลโหล อยู่ไหนแก ไปเติมเงินมาไง ฮะ เติมเงินมาไง
เติมน้ำมันกันมาที่บ่าย
เฮ้ยขอคุยกับป๊อปหน่อยดิ
อ๋อป๊อปพี่ชายจะคุยด้วย
อู้มีตังค์อ่ะมึงว่าไหม มีตังค์สิ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
เนี่ยเสียงนิ่มๆอย่างเงี้ยโคตรชอบ
อ๋อ
เอาละเว้ย
เกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ใครวะ จะไง
เออ
ไม่ได้ยินเขาเปล่าไม่ได้ยิน
ไม่ไปเที่ยวเหรอ
เปิดดังๆครับพี่กดเร่งขวา
เจมส์เกิดไม่ไปเที่ยวไหม
ไม่ได้ไปนอน สิบล้อมา
นอนเครื่องตั้งแต่โคจิตมีของที่หายเลย
ไฟแม่งแรงเอาละเว้ย
เนี่ยครับด้วย
สวดยอดเลย
ตลอด
โต
เสียดายยางที่มาเลยที่มัน burn อยู่เนี่ย
ฮัลโหล วัน วัน
เกียร์ในเกียร์
ถ่าย
ทำไมอ่ะ เป็นไรเนี่ย ฮะ
ไม่เป็นคนมาดูเนาะ
ทำยังไง
โอ้โหกลับไปทำเครื่องเลยกูรู้แล้วแหละเดี๋ยวกูมามั่งเดี๋ยวให้เจ๊เรามันดังเลย
ก็ชวนมาแก
เจ๊เรามันไม่ดัง
ชวนมาแกไม่มา
คนปกครองจะอยู่แล้วอ่ะ
ถ่าย
ไม่ต้องเอาวันเกิดมาพูดหรอกวันไหนกูก็อยู่กับมึงได้ทุกวันเนี่ย
วันแห่งความรัก ฉันมีให้เธอทุกวัน
อะไรนะ ชวนมาก็ไม่มาเออ ฮะ เออเดี๋ยวก็กลับแล้วโหไม่ได้ไปไหนสักหน่อย เป็นไรเนี่ย ฮะ ไปไหนหมดแล้ววะ